พิธีทอดกฐินสามัคคี Wat Phra Dhammakaya สกอตแลนด์
Bhikkhusaṅghassa.
For the benefit of enabling many
ความจริงของชีวิต ความจริงของชีวิต สะปะริวารานิ บริวารนี้ พร้อมด้วยของบริวารนี้ Bhikkhusaṅgho หิตายะ สุขายะ พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอให้ข้าพเจ้า ได้ที่สุดแห่งความสมบัติ
พิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2568 มหากาลทานแห่งปี นับเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์แห่งมหาปีติ เมื่อพุทธบริษัททั้งในและต่างประเทศ พร้อมใจกันอัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ณ Wat Phra Dhammakaya สกอตแลนด์ ในพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งจัดขึ้นอย่างสง่างาม ในวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 งานบุญครั้งนี้นับเป็นมหากาลทานแห่งปี เพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา และสานต่อปณิธานอันแน่วแน่ของมหาปูชนียาจารย์ ในการเผยแผ่คำสอนอันล้ำค่าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ขจรขจายไปสู่ใจของมหาชน ทั้งชาวไทยและนานาชาติทั่วโลก วันนี้จึงเป็นวันแห่งการรวมใจของพุทธศาสนิกชน เพื่อร่วมกันสืบสานพระศาสนาให้มั่นคงยิ่งขึ้นในต่างแดน พร้อมสร้างแรงบันดาลใจแห่งศรัทธาให้คงอยู่ตราบนานเท่านาน ริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐิน งดงาม สว่างไสว ด้วยสายธารแห่งมหากุศล บังเกิดขึ้นจากจิตอันผ่องใสของพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัย ผู้มีใจเปี่ยมศรัทธา ที่ปรารถนาจะยอยกพระพุทธศาสนา และตระหนักในคุณค่าพระสัทธรรม ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันแท้จริงของมวลมนุษยชาติ ทุกดวงใจได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจสร้างบารมี น้อมนำผ้ากฐินทานมาทอดถวาย เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนทุกโครงการแห่งการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างไกล นำพาชาวโลกสู่หนทางอันสว่างไสว ให้ได้เข้าถึงรัตนะภายใน คือพระธรรมกายแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยตระหนักในคุณค่าแห่งมหากาลทาน อันบังเกิดขึ้นได้ยากยิ่ง พุทธบริษัททั้งหลายจึงได้น้อมนำดวงใจมาหยุดนิ่ง ณ ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 กลั่นความบริสุทธิ์ให้ทับทวีผ่องใส กลั่นดวงใจให้เป็นภาชนะทอง เพื่อรองรับมหากุศลอันกำลังจะบังเกิดขึ้นในห้วงเวลาที่ใสบริสุทธิ์นี้ ท่านประธานกฐิน คือกัลยาณมิตรสุปานี แซ่ตั้ง ได้เป็นผู้แทนนำพุทธศาสนิกชน กล่าวคำถวายผ้ากฐินด้วยจิตอันเปี่ยมศรัทธา เพื่อขับเคลื่อนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้ไพศาลไปทั่วโลก มหากุศลได้บังเกิดทับทวีต่อเนื่อง เมื่อท่านประธานกฐิน คือกัลยาณมิตรสุปานี แซ่ตั้ง ได้น้อมนำผ้ากฐินถวายต่อเบื้องหน้าคณะสงฆ์ ก่อนที่ผู้แทนคณะสงฆ์จะได้กล่าวพระเดียงสงฆ์ และประกาศอปโลกกฐิน ณ มหาสมาคมอันทรงเกียรติแห่งนี้ งดงามด้วยกุศลเจตนาอันมุ่งมั่น ที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาในทุกด้าน พิธีทอดกฐินในวันนี้เป็นไปโดยชอบตามพระบรมพุทธานุญาต เป็นมหากฐินแห่งมหาปิติ สำเร็จได้ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ ที่จะสืบสานคำสอนอันบริสุทธิ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แผ่ไพศาลไปทั่วโลก กฐินทานพร้อมด้วยบริวารทั้งปวงนี้ จักยังความรุ่งเรืองให้บังเกิดแก่พระพุทธศาสนา นำประโยชน์สุขมาสู่มหาชน และนำหมู่ชนทั้งหลายให้ก้าวสู่เส้นทางแห่งสันติสุขอันแท้จริง